ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างเพชรอยู่กับรถตู้ commuter นะครับ วันนี้ลูกค้าแจ้งว่าต้องการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับคันนี้เคยติดตั้งแอร์ไมโครบัสกับช่างเพชรไปแล้วนะครับแต่ว่าแต่ว่ามาวันนี้ลูกค้าขับไปมีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับดังมากนะครับอ่าช่วงคอมแอร์ทำงานดังคักคักคักเวลาคอมตัดก็หายไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าอาการและก็สาเหตุนะครับเป็นยังไงทำไมลูกค้าถึงอยากเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับ รถตู้ commuter นะครับคันนี้น่าจะปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วนะครับคือ ช่างเพชรเคยทำคลิปติดตั้งแอร์ไมโครบัสไปแล้วนะครับคันนี้นะครับก็ยังไม่มีปัญหานะครับยังเย็นดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มีปัญหานะครับ ลูกค้านั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็ ช่างเพชรก็เขินไปด้วยนะครับวันนี้พูดไปด้วยเขินไปด้วย ได้ยินเสียงไหมครับ เดี๋ยวช่างเพชรปิดคอมนะครับ เสียงเงียบไปเลยนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวเปิดคอมแอร์นะครับ คอมแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ได้ยินไหมครับน่าจะได้ยินกันอยู่นะครับเสียงคอมนะครับถ้ายิ่งเร่งเครื่อง ยิ่งดังนะครับ เพราะว่าคอมมันเริ่ม อ่ามีปัญหาเริ่มมีการจิกล้อนะครับ นี่ครับหายไปแล้วนะครับ คอมลูกนี้ ลูกค้าน่าจะเปลี่ยนกับช่างเพชรใช่ไหมครับ อ่าลูกค้าเปลี่ยนกับช่างเพชรน่าจะหลายปีอยู่นะครับ ลูกเพชรช่างเพชรจนจำไม่ได้เลยครับว่าเปลี่ยนวันไหนนะครับสำหรับคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็หลายปีนะครับอันนั้นเป็นคอมมือสองนะครับที่ช่างเพชรเปลี่ยนให้ลูกค้า แต่วันนี้ลูกค้าจะเรียกเป็นคอมคอมใหม่นะครับแต่เป็นคอมเทียบนะครับเดี๋ยวมาดูแรงอัดก่อนที่เราจะลงมือทำนะครับ ฝั่ง low อยู่ที่สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับฝั่ง high อยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับกำลังไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าคันนี้มีพัดลมช่วยนะครับระบายความร้อนช่วยมีสามตัวนะครับทำให้แรงดัน ไม่สูงนะครับเพราะว่าการระบายความร้อนถือว่าดีนะครับทำให้แรงดันต่ำนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นระบบนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นระบบส่วนตาแมวนะครับใส่ก๊าซนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ครับ ก็คือหวังว่า หวังว่านะครับช่างเพชรหวังว่าการไล่ระบบจะทำให้ใส่ก๊าซกลับมาใสนะครับมองเห็นน้ำยานะครับโอเคเดี๋ยวช่างเพชรจะทำการถอดคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็ ถอดไส้กรองต่างๆออกมาแล้วจะพาอ่าล้างระบบ flushing ระบบใหม่ทั้งระบบนะครับว่าระบบจะเป็นยังไงครับกับรถตู้ commuter คันนี้ครับผม รถตู้ commuter นะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะทำการ flushing หรือล้างระบบ อ่าเป็นตู้แอร์หน้านะครับ ถ้าระบบดำมากนะครับ ต้องล้าง เอฟ สิบเอ็ด ก่อนนะครับ ก่อน run เครื่องนะครับไม่งั้น น้ำมันจะดำ กรองจะดำมากๆนะครับ เครื่องนี้จะใช้ได้ในกรณีที่ อ่า คอมไม่ล็อกหรือระบบไม่ดำมากนะครับ แต่ถ้าระบบดำมากต้องใช้ เอส สิบเอ็ด ล้างก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวก็คือเปลี่ยนระบบนะครับ ไม่ใช่ว่า จะมาฝืนล้างอย่างเดียวงั้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้เป็น ชุดแอร์หน้านะครับ ของรถตู้ commuter คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูครับ มาดูกันครับว่า สภาพน้ำมันด้านในจะเป็นยังไงครับ อันนี้เสียงโบนะครับ แรงดันเกินนะครับ อันนี้เรารออย่างเดียวครับ ยังเพชรรออย่างเดียวนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ระบบค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ไม่ได้ดำมากนะครับ ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เครื่องทำงานนะครับ เดี๋ยวหาเก้าอี้นั่งก่อนนะครับ อันนี้เป็นของตู้แอร์หน้านะครับ อันนี้รอบแรกนะครับ กล้องอาจจะย้อนแสงนิดนึงอยู่นะครับ ก็ถือว่า เพราะว่าช่างเพชรนำนำร่องไปด้วย เอฟ สิบเอ็ด ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมา flushing ระบบนะครับ ไม่ใช่ว่าระบบดำๆมา flushing เลยอย่างนี้ กองเราพังเลยนะครับ อันนี้ต้อง อันนี้เป็นเครื่องที่ล้างระบบในกรณีที่ไม่ดำมากนะครับนะครับ ไม่ใช่ว่า เอาแบบดำๆมาไล่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ นะครับ เปิดลมไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็รอนะครับ นะครับมาแล้วครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจนะครับ คิดว่าสะอาดพอแล้วนะครับ ก็หยุดนะครับ รอบรอบสองนะครับ อันนี้เป็นตู้หน้านะครับ ไปทีละเคสนะครับ อันนี้คือพ่วงเข้ารถจริงๆนะครับ ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ อันนี้เป็นงานจริงๆนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่ว่าจัดฉากจัดคอนเทนต์อะไรนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนคอม คอมเพรสเซอร์นะครับ แรกๆเราดูต้นคลิปน่าจะได้ยินเสียงคอมอยู่นะครับ ไปต่อครับ มาแล้วครับ รอบสามครับผม ตู้แอร์หลังรอบสองนะครับ นี่ครับน้ำยาค่อนข้างที่จะใสอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ รอบน้ำยารอบที่สองนะครับ จะออกมาเป็นยังไงนะครับ กับการล้างระบบแบบซิลๆชิวๆนะครับ กับรถตู้ commuter นะครับวันนี้ น้ำยาล้างระบบก็ไหลสู่ เป็นแท้งเก็บน้ำยานะครับ นี่ประมาณนี้ นี่เราปล่อยลมเข้าไปครับ เทียบมา มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับ จะเป็นแบบไหน มายัง มายัง มาแล้วครับ เที่ยวนี้สีเป็นยังไง สีเป็นยังไงนะครับ ก็ยังค่อนข้างที่จะดำอยู่นะครับ สีเข้มๆอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าสกปรกมากนะครับ อีก สองสาม รอบนะครับ ตบท้ายด้วย เอฟ สิบหก เราสะอาดแน่นอนครับผม เที่ยวสุดท้ายนะครับ เป็นขั้นตอนการ อ่าล้างแผงแอร์นะครับ แผงคอนเดนเซอร์นะครับ ก็ run เครื่องไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต่อเข้าแผงหน้านะครับ อ่าพอแรงดันหมดนะครับ เดี๋ยวน้ำยาก็จะไหลลงไปในแท้งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตอนนี้เป็นการไล่ ทำความสะอาดแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ก็ตอนแรกไล่ เอฟ สิบเอ็ด ไปก่อนแล้วนะครับ สักพักแล้วนะครับ ก็ตามด้วย run เครื่องทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่างเพชรจะไล่เป็น ไล่ย้อนนะครับ ไล่จากอ่าท่อเล็กออกท่อกลางนะครับ ไม่ได้ไล่ตามอ่ากลางมหาเล็กนะครับ จะเป็นการ อ่าล้างระบบที่ ค่อนข้างที่จะไล่สิ่งสกปรกออกได้ดีมากนะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้เครื่องทำนะครับ ติดแรงแรงดันเกินนะครับ พอแรงดันเกินมันจะโบออกนะครับ ลมไม่ต้องตกใจนะครับ มาแล้ว มาแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะดำนะครับ ก็ทำไปประมาณห้าหกรอบนะครับ ห้าหกรอบ เพื่อนำพวกเศษ คอมเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเศษอะไรที่มันอยู่ในระบบแอร์นะครับจะมาติดอยู่ที่กองนะครับ เห็นชิ้นใหญ่ๆด้วยนะครับชิ้นหนึ่งนะครับ ติดอยู่ที่กองหยาบนะครับส่วนกองละเอียดเราก็ค่อนข้างที่จะ ระยิบระยับไปด้วยเศษเหล็กนะครับ ก็ถ้ามองด้วยตาเปล่าใกล้ๆจะเห็นระยิบระยับเลยนะครับเพราะว่าเศษเหล็กจะเกาะ อ่าบริเวณกองละเอียดเราเยอะมากเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวช่างเพชรขอไล่ระบบอ่า แผงแอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไล่ไล่เสร็จช่างเพชรจะประกอบคอมเพรสเซอร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งหลังจากไล่ระบบเสร็จนะครับผมกับรถตู้ commuter คันนี้ครับผม รถตู้ commuter นะครับหลังจากช่างเพชรล้างระบบเรียบร้อยนะครับก็ ลูกค้าเรียกเป็น คอมเทียบนะครับ สิบ พี เอ สิบเจ็ด ซี นะครับเป็นคอมใหม่นะครับ อ่าคอมมีรับประกันให้ลูกค้าสี่เดือนนะครับ ก็รับประกัน ดังรั่วนะครับส่วนกรณีคอมล็อก ระบบดำกลับมา อันนี้ไม่ได้รับประกันให้นะครับเพราะว่า อ่าการการที่คอมจะล็อกได้เกิดขึ้นจากส่วนใหญ่ก็คือความร้อนขึ้นน้ำแห้งน้ำมันเครื่องแห้งเครื่องมีปัญหาอย่างเงี้ยครับคอมถึงจะมี โอกาสล็อกน้ำมันคอมดำกลับมาเพราะว่าบริษัทเขาไม่รับเคลมนะครับกรณีที่น้ำมันคอมดำกลับมาเพราะว่าช่างเพชรไล่ให้อย่างสะอาดแล้วนะครับ อ่าคอม อ่าเป็นคอมเทียบชุดหน้าลูกค้าเรียกเป็นชุดหน้าอ่าของเดิมนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายังใช้งานได้นะครับก็ให้ลูกค้าใช้ไปก่อนในอนาคตสามารถ อ่าเปลี่ยนที่หลังได้นะครับหน้าฮาร์ดคอมกรณีที่มันมีปัญหาไม่ ไม่ช็อตอะไรประมาณนั้นหรือไม่ทำงานครับสาสามารถเปลี่ยนได้โดยที่ไม่ อ่าต้องขอดน้ำยานะครับเพราะว่ารถคันนี้ทำกับช่างเพชรแทบทุกอย่างนะครับอะไรในรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแผงแอร์ตู้แอร์คอมตู้แอร์หน้านะครับเป็นอะไรที่ช่างเพชรเป็นคนเปลี่ยนให้นะครับเป็นลูกค้าประจำนะครับทำกับช่างเพชรมาน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วนะครับโอเคช่างเพชรประกอบคอมเพรสเซอร์ลูกนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามา test ว่าคอมจะหายดังแล้วแอร์จะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมหรือเปล่าครับผม รถตู้ commuter นะครับหลังจากช่างเพชรไล่ระบบทำความสะอาดภายนอกเอ้ยภายในให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนไส้กรองแผงให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เติมสารทำเย็นนะครับเต็มระบบแล้วนะครับ ก็ แรงดันยังไม่คงที่นะครับเพราะว่าแอร์ด้านในยังไม่เย็นนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเติมสารทำเย็นเข้าไปนะครับฝั่ง low อยู่ที่ อ่า ห้าสิบ พี เอส ไอ โดยประมาณนะครับฝั่ง high อยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พี เอส ไอ นะครับส่วน เรื่องความเย็นนะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะพา test อีกรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมเพรสเซอร์นะครับ ว่า จะต่างกับตอนแรกหรือเปล่านะครับ คอมเพรสเซอร์ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรกด ปิดคอมนะครับ อันนี้ตัดคอมแล้วนะครับคอมไม่ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรเปิดคอมนะครับ นี่คอมทำงานครับ เงียบไหมครับผม หยุดคอมครับผม นี่คอมไม่ทำงานแล้วนะครับ อันนี้เปิดคอมนะครับ คอมทำงานครับผม เสียงเงียบเลยนะครับ ไม่เหมือนตอนแรกมาเสียงดังคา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 เลยนะครับ เวลาเปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวปิดแอร์ให้ดูอีกรอบนะครับ อ่า อันนี้ปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวเปิดคอมแอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า เครื่องสั่นเล็กน้อยนะครับ เวลาคอมทำงาน เพราะว่าคอมเป็น พี เอ นะครับ ไม่ใช่คอมอ่าแบบติดรถมา ถ้าเป็นติดรถมาจะเป็นระบบ valve control นะครับ ดีคนละแบบนะครับ valve control จะดีที่อ่าลดแรงเครื่องนะครับ แต่ข้อเสียคือไม่ทนนะครับ แต่คอมลูกนี้ข้อดีคือ อ่าแอร์เย็นเร็วนะครับ และก็ทน อ่าข้อเสียคือเวลาทำงานจะกระชากเครื่องนิดนึงนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยดีนะครับ เสียงไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรพาทดสอบความเย็นอีกทีหนึ่งครับ กับรถตู้ commuter คันนี้ครับผม รถตู้ commuter นะครับ ก็ตอนนี้เซตระบบเรียบร้อยนะครับ โต๊ะโลกๆนี่ครับเป็นโต๊ะทำงานช่างเพชรเองนะครับ โต๊ะทำงานราคาหลักหมื่นนะครับ อ่ะเรามาดูกันครับทิ้งไว้สักพักนะครับ ฝั่ง low อยู่ที่ สี่สิบ พี ไอ ครับ อันนี้ลดลงแล้วนะครับ ฝั่ง high ก็อยู่แค่ หนึ่งร้อยสามสิบ พี ไอ นะครับ อันนี้ อ่าบางทีนะช่างมามาเช็คนะครับ ตกใจเลยครับว่าคอมไม่มีกำลังไม่ใช่นะครับ รถคันนี้ช่างเพชรเสริมแผงเสริมพัดลมให้ ทำให้การระบายความร้อนทำได้ดีนะครับ แล้วก็สารทำความเย็นเป็นเกรดที่ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ทำให้แรงดันต่ำนะครับ ฝั่ง low ต่ำขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายในยิ่งเย็นยิ่งต่ำฝั่ง high เหมือนกันครับ อุณหภูมิภายในยิ่งเย็นมันก็ยิ่งต่ำนะครับ อันนี้ไม่ใช่ความใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือระบบสมบูรณ์เป็นอย่างมากนะครับ นี่ดูจากท่อนะครับ เหงื่อมาแล้ว นะครับ ความเย็นด้านในเดี๋ยวช่างเพชรพาไปทดสอบนะครับ หลังจากแก้ไขคอมก็ไม่ดังแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปทดสอบความเย็นอีกทีนะครับ ด้านในครับผมกับรถตู้ commuter คันนี้ครับผม ตอนนี้ช่างเพชรอยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ ก็เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ล้างระบบ reset ระบบให้ใหม่นะครับ ทีนี้เรามาวัดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารกันครับ ตอนนี้เอาคร่าวๆเร็วๆนะเพราะว่าลูกค้าก็รีบนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ช่างเพชรทำสองคันทั้งวันนะครับ เปลี่ยนคอมสองคันนะครับ ช่างมีคนเดียวนะครับ ทั้งคันแรกก็ทั้งถอดทั้งระบบคันนี้ไม่ได้ถอดนะ เพราะว่าช่างเพชร ตู้แอร์ล้างให้แล้วนะครับ เช็คให้แล้วเราช่างเพชรก็จะเปลี่ยนแค่ใช้กรองแผงนะครับ แล้วก็เซต อ่าพวกระบบ อ่าตามท่อต่างๆนะครับทำความสะอาดให้ สะอาดเนียบนะครับ เหมือนป้ายแดงนะครับ เพื่อจะให้คอมแอร์เราอายุการใช้งาน อ่าทนทานนะครับ แล้วก็คุ้มค่ากับการใช้งานนะครับ มาดูอุณหภูมินะครับ ตอนนี้ช่างเพชรจะเร่งเครื่องห้าไอพันห้าร้อยรอบนะครับ เพราะว่าลูกค้ารอนะครับ ขออนุญาตลูกค้าถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่า อ่าได้ถ่ายมาตั้งแต่ต้น ก็ขอจบคลิปให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ดูด้วยนะครับว่า หลังจากทำแล้วเป็นยังไงนะครับ อุณหภูมินะครับตู้แอร์หน้านะครับ ตอนนี้ ก็คอมยังไม่ตัดนะครับที่ แปดจุดห้า องศานะครับ วันนี้รถโดนแดดจัดๆนะครับ ตอนบ่ายนะครับ ตัวถังรถค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ พอดีเลยนะครับ กับการทดสอบแอร์นะครับ ว่าจะลงได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ช่างเพชรยังไม่ได้ทดสอบนะครับ ว่าความตัดเท่าไหร่นะครับ ต่ำสุดนะครับ ก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้ ยี่สิบหก องศานะครับ อุณหภูมิที่ออกจากช่องลมแอร์นะครับ แปดจุดสาม องศานะครับ ก็ถ้าเป็นวีโก้ช่างเพชรก็ประมาณ แปดจุดห้า แปดจุดสาม อันนี้ความตัดแล้วนะครับ อันนี้ความยังไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ ว่าจะต่ำสุดได้เท่าไหร่นะครับ ตู้แอร์หน้าครับ <coughs> อันนี้ระบบสมบูรณ์นะครับ การ ระบายความร้อนก็ถือว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวทดสอบสักพักนะครับ เดี๋ยวจะพาทดสอบตู้แอร์หลังอีกทีหนึ่งนะครับ ขอดูตู้หน้าก่อนนะครับ ว่าต่ำสุดได้เท่าไหร่นะครับ กับการเปิดแอร์เย็นสุดนะครับ พัดลมเบอร์สองนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบห้าจุดเก้า นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แปดจุดศูนย์ องศานะครับ มาดูกันว่าจะลงไปต่ำกว่านี้ได้หรือเปล่าครับ เจ็ดจุดแปด องศานะครับ รู้สึกว่าคอมยังไม่ตัดนะครับ รอสักพักนะครับ เพราะว่าห้องโดยสารค่อนข้างใหญ่ อ่า คอมน่าจะตัดแล้วนะครับ เมื่อกี้ เจ็ดจุดแปด องศานะครับ อุณหภูมิวิ่งขึ้นแล้วนะครับ คอมน่าจะตัดที่ เจ็ด จุดแปด นะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้อุณหภูมิลดลงไปอีกแล้วครับ ห้องโดยสารก็เริ่มลดนะครับ เจ็ดจุดแปด เหมือนเดิมนะครับ ดูว่าจะยังลงไปได้อีกไหมครับ ส่วนอุณหภูมิในห้องโดยสารต้องรอสักพักนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิถึงจะอยู่ตัวนะครับ เพราะว่าห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับ แต่คันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสแล้วนะครับ เอาอยู่นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ มาดูกันว่าจะลงไปได้อีกหรือเปล่าครับ เจ็ดจุดเจ็ด องศา ถ้าอุณหภูมิพุ่งขึ้นแสดงว่าคอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ตอนนี้ เจ็ดจุดห้า นะครับ ยังลดลงไปเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารที่ ยี่สิบสี่จุดสอง นะครับ ตอนนี้ก็ลดลงเรื่อยๆเหมือนกันครับ ถือกล้องเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ แบบนี้หนาวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ความตัดแล้วครับ อุณหภูมิเพิ่มแล้วครับผม เดี๋ยวไปเทสตู้หลังกันครับว่าอุณหภูมิจะได้เท่าไหร่ครับ ตู้แอร์หลังเดี๋ยวช่างเพชรปรับ แอร์ก่อนนะครับ เอาเบอร์สองก็พอนะครับ ตู้หลังจะได้อ่ารู้อุณหภูมินะครับเร็วๆหน่อยครับ เพราะว่าลูกค้ารอนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรอยู่ตู้แอร์หลังนะครับ เป็นตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ ซาวเป็นของร้านประดิษฐ์นะครับ ทีมงานช่างนะครับ ที่ ใส่ให้ลูกค้านะครับ อันนี้ช่างเป็นคนใส่ให้เองนะครับ อ่าลำโพงลูกค้ายังไม่ได้ใส่นะครับ อุณหภูมินะครับใกล้เคียงนะครับ ในช่องลมไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เราเพิ่ง test สักพักนะครับ ใหญ่ๆ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ส่วนข้างหลังมันจะเย็นช้ากว่าด้านหน้าอยู่แล้วนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าวิ่งยาวๆ ลูกค้า ให้ลดแอร์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นแอร์ไมโครบัสนะครับ จะค่อนข้างที่จะเย็นฉ่ำนะครับ อุณหภูมิในในช่องลมอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ ในอ่า ตู้แอร์เอ้ยในห้องโดยสารที่ ยี่สิบสี่ ในช่องลม สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ตามระยะเวลานะครับ โดยเฉพาะกลางคืนจะลดลงต่ำมากนะครับ ก็โอเคนะครับ ช่างเพชรปวดแขนนะครับ ประมาณนี้ครับ งานแก้ความดังนะครับ ความเย็นก็ถือว่าโอเคนะครับ ไมโครบัสยังไงมันก็เย็นอยู่แล้วนะครับ ข้างหลังแต่ต้องใช้เวลา อย่างน้อยๆ ก็ครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าห้องโดยสารมันมีขนาดใหญ่มากนะครับ กับรถตู้ commuter ทุกท่านทุกคันนะครับ ก็ข้างหลังถ้าลูกค้าถามว่าทำไมมันเย็นช้านะครับ ก็ถ้าเราเป็นแอร์ไมโครบัสติดตำแหน่งเดิมรางยังไม่ได้เดินก็ต้องใช้เวลานะครับ แต่ถ้าย้ายไปไว้ด้านหลังตรงโน้นนะครับ เดินราง แอร์ก็จะเย็นค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แต่ว่างบการ เดินรางก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โอเคครับ วันนี้สำหรับการแก้ไขความดังนะครับสำหรับรถตู้ commuter คันนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ คอมไม่ดังแล้วนะครับ ลูกค้ากลัวว่าวิ่งไป อ่ากทมอย่างเงี้ย อ่าไป คอมล็อกกลางทางอย่างเงี้ย ก็จะเสียตังค์แบบเสียเวลาด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ สิ่งที่ดีนะครับ ที่ลูกค้ามาคิดจะมาเปลี่ยนตอนนี้ช่างเพชรก็บอกเลยว่า อ่าเราสามารถไล่ระบบได้นะครับ ถ้ากรณีคอมล็อกนะครับ ลูกสูบติด ถ้าเศษเหล็กอัดเข้าไปในแผงนะครับ มันต้องเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ทั้งแผงเสริมแล้วก็แผงหลักแผงรองนะครับ ถ้ามาแบบนี้ก็คือ รู้สึกแล้วว่ามันมีปัญหาก็ให้เข้ามาเปลี่ยนมาแก้ไข เราก็จะไม่ได้เสียตังค์อ่า เปลี่ยนพวกแผงนะครับ เปลี่ยนแค่พวกไส้กรองล้างระบบอย่างนี้ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ไม่มีปัญหา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ กลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ แอร์ก็ไม่ดังแล้วนะครับสำหรับโตโยต้าอ่าโตโยต้า commuter คันนี้ครับ ใครที่ดูถึงช่วงท้ายก็ขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ